สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คุยกันเรื่องดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ อาจารย์มงกุฎก็นั่งพิจารณาดูแล้วนะสำหรับชาวราศีตุล ก็คงจะได้ปังพังกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะปังหรือจะพังนะฮะ ในเกณฑ์ดวงเนี่ยนะครับมีดาวพระพุธ นะท่านย้ายกับดาวพระศุกร์ท่านย้ายนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งธุรกิจการงาน เราจะค้าขายอะไรเนี่ยนะครับเราก็ต้องสื่อสารราคาขายสรรพคุณนะครับ เราจะต้องนำเสนอต้องสื่อสารเยอะๆนะครับ ดาวพระพุธเป็นเทพเจ้าแห่งธุรกิจการค้า ท่านย้ายจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษนะครับ มาอยู่ตรงข้ามกันกับชาวราศีตุล นั่นก็คือปังนะฮะปัง หมายถึงความสำเร็จในการสื่อสารนะครับ และเป็นการสื่อสารที่จะมอบคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกถ้าหากว่าการค้าขายของเราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เติมลงไปในเนื้องานด้วย เนื่องจากว่าดาวพระราหูเทพที่ยืนอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความแปลกใหม่นะ เมื่อดาวพระราหูได้พบกับดาวพระพุธนะครับ เป็นอสูรฝั่งอสูรทั้งสองดาวเลยนะฮะก็จะให้ผลดีเรื่อง การธุรกิจการค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือมีความแปลกใหม่นะครับ ส่งตรงมาที่ชาวราศีตุลได้รับพลังปังปังปังอันนี้ไปเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่นะสะท้อนกันอยู่ซึ่งไม่ดีนะไม่ดีเลยก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็ย้ายจากราศีเมษไปที่ราศีพฤษภ ส่งสะท้อนมาที่ชาวราศีตุลเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า ติดติดดับดับนะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าจะไปก็ไปลำบากป่วยอยู่ไม่สบายอยู่นะครับ เป็นทั้ง six house เป็นทั้ง eight house ด้วย นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เราจะไม่เจอกับเรื่องนี้ ถ้าเรา นะครับไม่ติดไม่ติดขัดไม่เป็นอุปปัญหาไม่เป็นอุปสรรคเราจะไม่เจอกับเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ลงทุนก้อนใหญ่เกินไป นะครับถ้าเราลงทุนก้อนเล็กๆนะซื้ออะไรที่ต้องใช้ในกิจการงานเนี่ย ซื้อแต่เท่าที่ต้องใช้ ไม่คิดใหญ่ไม่สต็อกของเกินไม่ต้องเผื่อ ไม่ต้องเห็นว่ามันถูกถ้าซื้อเยอะ นะฮะเรา จำกัดงานอยู่ที่ว่า เท่าที่ต้องใช้พอ เท่าที่ทำไหว เท่าที่ทำได้นะครับ แล้วคุณจะไม่เจอปัญหาจากพระศุกร์ที่เป็น six house หรือ eight house แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเผื่อ คุณสำรอง คุณ backup คุณมีการเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ตำแหน่งดวงแบบนี้ ไอ้สิ่งที่คุณเผื่อไว้อะ มันจะเป็นการเผื่อเกินไป มันจะไม่ได้ใช้หรอกนะครับ นะ มันมีเวลาเสมอในการเติมสต็อก หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติม คุณทำเท่าที่พอก่อนนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ย ถ้ายืนอยู่ตำแหน่งเนี้ย มันจะบั่นทอนเรา แล้วเราต้องมาเสียทั้งเวลาเสียทั้งสตังค์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือชาวราศีตุล เพราะนั้น พระพุธให้เรื่องดีงามนะครับ พระศุกร์ให้เรื่องไม่ดี ก็ห้าสิบ ห้าสิบเนาะนะ ห้าสิบดี ห้าสิบไม่ดี เดี๋ยวจะมีตัวช่วยนะครับ คือองค์พระสุริยเทพเนี่ย ท่านจะย้ายมาที่ราศีเมษนะครับ ในวันที่ สิบห้า เมษายนวันสงกรานต์นี้นะครับ เข้าสู่ราศีเมษแล้วก็ส่งสะท้อนความปังมาที่ราศีตุล แต่ว่า detail รายละเอียดเนี่ย ผมจะทำคลิปพิเศษนะครับ Special Clip ดวงปีใหม่สงกรานต์นะ ใน อี พี หน้า นั้นชาวราศีตุลต้องติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะ กดแชร์ กด ถ้าดูทาง Channel ไหนๆก็กดไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ถัดไป อาจารย์มงกุฎมารับใช้พวกเรานะครับ สวัสดีครับ